สวัสดีครับ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอ 1 คันนะครับผมสำหรับรถยอดนิยมของร้านเราอึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับซื้อใช้เป็นรถมือ 2 มีแต่ความสุขแน่นอนนะครับค่าซ่อมบำรุงราคาน่ารักนะครับในการ maintenance แต่ละครั้งนะครับอะไหล่ก็ไม่แพงและที่สำคัญใช้งานมีแต่ความสุขแน่นอนนะครับคันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E นะครับผมเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สอดีตเจ้าของนะครับผมเจ้าของเก่านะครับเป็นข้าราชการครูนะครับได้รถป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงนำมาแบ่งปันให้พวกเราได้นำไปใช้งานนะครับผมรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีบรอนซ์เดิมจากโรงงาน รถบ้านแท้ๆไม่เคยเป็นแท็กซี่ และก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับออปชั่น 1.8 นะครับจะมีมากกว่า 1.6 นะครับ อย่างอาทิเช่น มีม่านหลังนะครับแอร์เป็นแบบแอร์จอเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับผมภายในก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูส่วนของรอบเครื่องรอบตัวรถนะครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น เราขัดเคลือบสีให้ทั้งระบบนะครับผมพร้อมสปาภายในสปาห้องเครื่อง ตรวจเช็คตรวจสอบซ่อมบำรุงต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ เรียกได้ว่ารถที่ออกจากร้านเราไป พร้อมใช้งานกันแน่นอนนะครับ เติมน้ำมันขับได้เลยนะครับผมภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน สภาพเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ สภาพดีๆเลยนะครับ และเบาะหลังสามารถพับแบบ 60-40 ได้ด้วยนะครับ แยงของยาวๆจากห้องสัมภาระเข้ามาในตัวรถได้เลยนะครับ ด้านหลังมีม่านแบบดึงนะครับผมมีม่านแบบดึงนะฮะสวยหรูหราแน่นอนนะครับผมตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน กว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมพวงมาลัยมีmultifunction มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะฮะแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับไมล์วิ่งมาแค่ 190,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับ 190,000 กว่ากิโลแท้ๆเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคัน ระบบไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับผมเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับผมออติสเป็นรถที่อึดถึกทนกว้างขวางนั่งสบายนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับการหาใช้สอยนะครับ ปัจจุบันค่าตัวเหลือแค่แสนกว่าบาท เปิดห้างป้ายแดงมา 900,000 กว่าบาทนะครับ ได้รถที่ปีไม่ลึกด้วยนะครับ ปี 2008 นะครับ ถือว่ายังนิยมใช้งานกันอยู่นะครับ คนยังนิยมใช้งานกันอยู่มากมาย ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ซอกเดิมจากโรงงานนะฮะ หลุมอะไหล่ไม่เคยทำสี ไม่เคยอุดเจาะแก๊สแต่อย่างใดนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะผ่านไปก็จะเป็นออติสนะครับ ที่ผ่านมาแถวๆที่เรารีวิวนะครับ คนยังนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ขับไปในถนนไม่เขินไม่อายใครแน่นอนนะครับ เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับได้ดิสเบรก4ล้อล้อแม็กเดิมจากโรงงานยางดอกยังหนานะครับยังใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผมนี่นะฮะ ไฟหน้าขัดให้แล้วใส่กิ๊กๆเลยนะครับผมไม่เหลืองไม่เป็นดีซ่านนะครับไม่หมองนะฮะ สวยงามนะครับผม ห้องเครื่องสปาให้แบบชุดใหญ่สะอาดสะอ้านแห้งๆลิ้นเลียได้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานโลโก้โตโยต้าอยู่ครบสติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบคานหน้าไม่เคยถอดทำสีแต่อย่างใดกลมทุกเหลี่ยมนะครับผมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่นะฮะตามที่ท่านได้เห็นในวิดีโอเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลน้ำมันเครื่องไม่ดำนะฮะ ยังใสนะฮะใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับเจ้าของเก่าเพิ่งถ่ายมานะครับดูแลรถเป็นอย่างดีนะฮะเหตุผลที่ขายเพราะว่าอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่นะครับได้รถป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วจึงนำมาแบ่งปันให้พวกเราได้ใช้งานนะครับอดีตข้าราชการครูนะครับผม อดีตเจ้าของเป็นข้าราชการครูเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายดีนะครับหรูหราด้วยนะครับด้วยการตกแต่งดีไซน์เป็นลายไม้นะครับ ข้างๆก็เป็นลายไม้นะครับผมแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนี่นะฮะ ใส่เกียร์นะครับ เหยียบเบรกแท่นเครื่องไม่สั่นนะครับใส่เกียร์ R เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผมถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานแน่นอนนะครับผมใครที่อยากได้นะครับหารถมือสองใช้งานหารถสำรองใช้งานอยากใช้รถมือสองแบบมีความสุขไม่จุกจิกซ่อมไม่แพงผมแนะนำ Toyota Corolla Altis คันนี้เลยนะครับไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ Toyota ผลิตรุ่นนี้มาหรือรุ่นอื่นๆมาเพื่อใช้งานระยะยาวนะครับเพื่อตอบสนองการใช้งานระยะยาวนะครับวิ่งไปเลยนะครับดูแลดีๆ 7-8 แสนกิโลไม่มีพังนะครับถ้าดูแลดีๆ 7-8 แสนกิโลไม่มีพังนะครับผม อย่างเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับจากที่ผมถามพี่ๆแท็กซี่มานะครับว่ารถรุ่นนี้ วิ่งมา 700,000 กว่ากิโลแล้วนะครับมีพี่ท่านหนึ่งที่ผมนั่งไปเมื่อวานนะครับ วิ่งมา 700,000 กิโลแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะเกียร์ไม่พังเลยนะครับเกียร์ไม่พังเลยนะฮะยังไม่เคยทำเกียร์ทำเครื่องเลยนะครับทั้งที่ของเขาติดแก๊สนะครับแล้วก็วิ่งวันหนึ่งวิ่งเป็น 200-300 โลมาตลอดนะครับเกียร์ไม่พังเลยเครื่องก็ไม่เคยทำอะไรนะครับผมนี่นะฮะคันนี้ขับขี่ดีแน่นอนนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับอยากได้เป็นเจ้าของแค่มัดจำมามีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับรถในราคาแสนกว่าบาทนะครับอย่างที่ผมบอกแสนกว่าบาทนะครับลองเปรียบเทียบหลายๆรุ่นดูนะครับไปซื้อแบรนด์รองอาจจะได้รถปีใหม่จริงแต่อาจจะจุกจิกในอนาคตนะครับแต่ออติสผมบอกเลยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทนที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับไม่เชื่อลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับผมอยากจะแนะนำนะครับแสนกว่าบาทออติสเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา เท่าที่ผมหาข้อมูลมาคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ